ในว่าน้องที่หก ในว่าน้องจริงใจ แรงอรอ แรงทำไร ว่าไม่มีใครเห็นสักคน ที่เหมาะไม่เหมาะกับคนสวย น้องรวยไม่ถูกกับคนจน แต่หลงรักแล้วยังไงก็ทนยอมรับคนอรอ ตกหลุมรักน้องก็ตักเอาไว้ ขึ้นไม่ได้เวียนว่ายลอยคอ ทำใจเปล่าทำใจ ไม่รอ คนอรอไม่มีหัวใจ รอพี่บ่าวแต่สาวนก คนเคยทุกข์ไม่เป็นไร น้องอรอพี่ยังรักแม้ใจ นานแค่ไหนก็รอ
นำสายตาท่านผู้ชม มาที่นครเวียงฟ้า ซึ่งมีองค์ราชาเทพธรรมพร้อมด้วยพระนางเจ้าจำปาแก้ว เป็นผู้บริหารบ้านเมืองแห่งนี้ พระองค์ทั้งสองทรงมีโอรสผู้หนึ่ง ซึ่งมีพระนามว่าฟ้าชายแสงอรุณ เช้าวันนี้ทรงรับสั่งให้ฟ้าชายแสงอรุณ พร้อมด้วยนายศรีนวลขึ้นมาเข้าเฝ้า พระองค์จะมีกระแสรับสั่งอย่างไรต่อไปบ้าง มิตรรักนักชมติดตามเนี่ยของเราตอนต่อมาครับ
ตกหลุมรักน้องก็ตั้งเอาไว้ถึงไม่ได้เวียนว่ายลอยคอ ทำใจเปล่าทักใจไม่รอ คนเอารอไม่มีหัวใจ งอพี่บ่าวแต่สาวนก คนเคยทุกข์ไม่เป็นไร น้องอรอพี่ยังรักแม้ใจ นานแค่ไหนก็รอ ตกหลุมรักน้องก็ตักเอาไว้ถึงไม่ได้เวียนว่ายลอยคอ จำตายเปล่าทักใจไม่รอ คนอร ไม่มีหัวใจ
พอรุณโนโปรดสว่างหน้าพังพื้น งามเรดินประติน มันงามแต่กลิ่นพวงบุปผา ดอกลันตมนมสวรรค์กันนีกา กระดังงาบานเบง พอขึ้นมารับแสงทอง ดอกบานชื่นมันรื่นงามในน้ำมายามเช้า เยี่ยมเย็นลาวสีสี ดอกไม้มีแต่ความมอง ดอกบานเย็นเดินเลือแต่หน้าไม่ได้มอง จะเป็นรองดอกตองแคว มีเท่าใดแต่พระจอมภพจักรพรรดิ โอ้นี่คือองค์กษัตริย์ชาติ ได้พระจอมภพจักรพรรดิกษัตริย์ชาติ ทรงทุกเรื่องโนรสแรด จึงรับสั่งมาหน้าวังเยย อยากให้ลูกพี่เทพทองของกรุงไกล งานหน้าใหญ่เป็นเจ้าสาว เพื่อจะเข้าวิวาห์
หาได้ลูกว่าใจเส้นอรุณ วันนี้พอก็พอคบใจลูกที่ตื้อได้ขึ้นมาตามที่พอเรียกพอสั่งในวันนี้ลูกนะ
พระเจ้าค่ะ ก็ในลูกกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อและเสด็จแม่
หาวันนี้นะลูกว่าใจเส้นอรุณ
วัดดีลูกว่าใช่แค่อรุณ ในวันนี้เสด็จพ่อทรงมีกระแสรับสั่งให้ลูกขึ้นมาเข้าเฝ้าตั้งแต่ตอนเช้าเสด็จพ่อทรงมีเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
คือบันเดลูกว่าใจเส้นอรุณ วันนี้พอมีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกับเธอ พอบอกกับเธอตรงไปตรงมาลูกว่าพ่อกับแม่นี่แก่ลงมาแล้ว พ่อกับแม่เปรียบมันหมายถึงใครคว้างไปทุกวัน ทีนี้พ่อนี่บอกเธอตรงๆลูกการบริหารแผ่นดินบริหารบ้านเมืองตอนนี้มันวุ่นวายมันเริ่มจะมั่ว เพราะคนแก่ๆวัยแปดสิบอย่างพ่อลูกสมควรที่จะอยู่ยาวกว่าเรือน หิ้วปิ่นโตไปวัด ไม่สมควรที่จะมานั่งบริหารแผ่นดิน เห็นมานู่นแหละตันโซ่โจ้เคยนะนู่นเคยกว่าประกาศสิทธิ์นู่น เด็กนุ่มไฟแรงได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ ได้มาเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนเขาปลอมที่จะช่วยเหลือประชาชน อายุแค่เพียงสามสิบตอนตอนตอนนี้ได้เข้ามาเป็นหน้าที่ได้ทำหน้าที่โซ่โจ้ถือว่าสุดยอด เราเด็กนุ่มเราเออบอกตัวตรงๆว่าก็มีความคิดที่ก้าวหน้าความคิดที่แปลกๆไม่ไม่เพื่อจะนำมาพัฒนาท้องถิ่น นี่นั่งแก่กว่าประกาศสิทธิ์ได้เป็นประธานเป็นนายกสมาคมหนังตะลุงปักใต้หลัง เด็กไม่ไฟแรง ถือว่านี่ สุดยอดต่อไปได้เป็นพลังในการผลักดันวัฒนธรรม ทางด้านการแสดงหนังของลุงตะลุงของเราได้ ให้มันมีแผลไล่กันไปนี่ถือว่าความแข็ง วันนี้พอนี่อยากให้เธอลุกได้ขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้คือมาทำหน้าที่เป็นองค์ราชาโตจัดพอ
หมายความว่าไงพระเสด็จพ่อ
ไม่ความมาพอใจเธอขึ้นครองนครเวียงควายนี่
เสด็จพ่อจะลุกขึ้นปกครองนครเวียงฟ้างนี้
หาถูกต้องหรอก อัน แต่ก่อนที่เธอจะต้องขึ้นครองนครได้ ลูกเองจะต้องอภิเษกสมรสแต่งงานหรือมีเมียจะก่อนถึงจะขึ้นครองนครได้
นี่หมายความลูกจะต้องแต่งงานก่อนถึงจะขึ้นนครครองนครแห่งนี้ได้
หาถูกต้อง เพราะการเป็นผู้นำที่ดีได้ต้องมีทศพิธราชธรรม คือธรรมะสิบประการสำหรับนักปกครอง และการมีเมียมีเมียไว้เป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งพระทัยเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งจิตใจ มีเมียไว้คอยตักคอยเตือนในสิ่งที่เราผิดสิ่งที่เราพลาด
แต่ลูกยังไม่มีคนรักนี่ไปดูกัน ลูกจะแต่งงานได้ยังไง
นี่อายุยี่สิบสองแล้วเธอยังไม่มีคนรัก
ไม่มีคนรักเลย
ไอ้เจลักค่ะ เชยตายค่ะ
ถ้าลูกเราไม่เคยไปไหนเจ้าเมืองเฟซบุ๊กเฟซให้ลูกเราก็ใจเล่นเป็นติ๊กตอกติ๊กไรเออ เห็นไหมบดีติ๊กตอกก็ดังอีตายนี่อืม เห็นไหมตีละนี่ในปีเราไอ้ตานนี่มันไปใต้ติ๊กตอก
ใต้ตอนไหน
ตอนตีนั่งย่อยไว้หรือก็ออกลิงอยู่นี่เนอะ มือดังอีตายแต่เต้นกลิ้งกึ่งกึ่งอยู่ เออนู่นเล่นู่นลูกชิดจ้านี่นี่นี่ดังขึ้นแล้วแล้วนี่ไหมปลดติ๊กตอกเป็นนะ
อ๋อนี่บนนี้ติ๊กตอกดัง
ติ๊กตอกดังเลย เออนั่งพูดเล่นติ๊กตอกก็มั่งแต่ที่ดูได้เป็นโซ่โซ่ทำไมนานั้น
อ๋อนี่เล่นติ๊กตอก
เออก็เล่นติ๊กตอกเป้บนนี้ใครมาเล่นติ๊กตอกเฉยตายโอ้ง
อ๋อนี่ติ๊กตอกดัง
เออนู่นเล่นั่งซัก เสรีชินจังหวัดสุราษฎร์นู้ก็เลยสดนั่งก็ทำไมนู่นตั้งติ๊กตอกก็ดังอยู่อยู่
นั่งซักกุ่นน้อยทีนี้แก
ผมเจนั่งซักอาดังฮักอาลุงพุงหัวลานมารับใช้ในงานอะไรร้อยเลย
คงนั่งซัก
โอ้เออจากวันก่อนร้อยโยมปอฐานวัดไหนอยู่นั้น
นั่งซักซีรีสิน
โอ้ดังอยู่วันนี้เป็นมางานก้าวกลับคลักอืมไม่ใจนั่งเบิ้ลน่ะลงติ๊กตอกที่แหม่เอ้ยแหม่ไปนั่งจับเป็ดอยู่ใกล้มีรากหรอนั่ง
ตอนนี้นั่งเบิ้ลเลี้ยงเป็ดแล้วล่ะว่างี้
ซื้อมาซ่องรอยเลือดตัวเหลาใกล้ใกล้ใกล้เป็ดเตรียมปลอมเหลาโบชูได้ซื้อกันหลายใกล้เออ
ตอนนี้เลี้ยงอะไรเออ
นู่นไว้ตามิวตรงมาบนโรงจะล่ามตรงมานู่นลูกกูเบงกันชาติเร็ว เออทูไม่ต้องยิ้มไปโบทูเออนี่จะล่ามกับไว้ตามิวเนี่ยขาตัวทุกคืนนี้เพศแล้ว
โอ้นั่น
เออ คืนนี้เรามารวมด้วยช่วยกันนี่
อ๋อนี่ก็รวมด้วยช่วยกันคืนนี้นั่งก็ไม่เอาการาด
ถ้าได้การากูตีรถลบไปแป้งติดรังไม่ดีว่า นี่กูรู้ว่าคืนนี้ไม่ได้ไรกูจะยืมมาปลานี่เพศนี่
เออ
นั่งเกียร์โตตามปีเบิ้ลละไว้การาตะไรว่าได้เส้นหนึ่ง
ได้หนึ่งแสนบาท
เส้นสาหัสเลย เส้นเวตนา นี่เลยกูเล่นโรงนี่ห้าวันนี้เลยบอกปากปีนแล้วนี่
วันเออ
แต่ว่านั่งไก่โตนั่งบูโตนั่งเบิ้ลเออเล่นจอแม่กูรู้เลยออกปาก โอ้นั่นเออแต่คืนได้เจ็ดเม็ดนั่นนู่นว่าเบื่อหน้านู่นเละ อืมนู่นนายกมาไม่รู้กลับเลยยังนู่นแกรับนั่งไว้คืนเร็วเดือนนาน เออไม่รับตายไก่เออกูแช่งดอยตายโอ้มึงจังเลย ช่อยโรเลยอ่านู่เบื่อหน้า
ไอ้ตึงคืนนี้
ออกปาก อืมรู้พี่เนี่ยอืม จัดเจนเป็นโอ้เล่นเต็มตีเลยคืนนี้ไม่ใช่แคบหรือวาดคืนนี้ไล่คู่เนี่ย มันรู้นี่เล่นี่นั่งเบิ้ลมาโยปัดลุงมากบดานอยู่นี่กูนี่โควิดมาจากจังจากเมือง
นี่โควิดมาจากจังเอ
อกว่านายติดโอปลาเนี่ยจ้ากูเล่น
ซอย
ไม่รู้นี่ นี่นายปีแต่ตดตดอยู่นี่ไม่รู้โควิดออกมากันนาย
ซอย
พอรู้ว่าโนปากตดเตกด้วยตามึง จากนายดูเป็น อืม มึงต้อยจนรถนั่งไก่แต่คืนนี้ยัง จนไหนโลโก้ปอเต้ารุดแต่ตังคุม
อย่าแต่หวานนองเปื่อนไม่ใหญ่ได้ตังใจ
แล้วใกล้หวานไรอ่ะ กูคือนั่นโกรนี่นั่งกับปากติ่งเนี่ยรถกระบุบเหลา นี่มารวยได้เหลาหัวโลลุดนะคืนนี้กู เยี่ยมเยี่ยมเป็น
นู่แมวมาเร็ว
แมวไหนลาวะ
นู่แมวมาเร็ว
แมวปันยี่สิบเออ
ในใจเหยียบเพื่อนมันแมวปั้นยี่สิบ
ตามนั่งเคยเล่ตา เที่ยงไหวเคยให้ไปปั้นหัวเจ้าด้วยยี่สิบบาทนู่นไปทำไรแมว หืมไปแม่ไม้ลาวเออ แล้วจอบนักหน้านี่แมวกับแม่ไม้นี่ เออจีบตั้งปีตั้งใจยิ่งก็แต่ได้ง่ายก็ชาตินี่ เบ่งร้อยเต็นนาเบ่งเบียร์เพื่อน
หว่าแมว แมวแค่คนใจตึงกัน
เบ่าแมวนี่ไม่จังหวะนั่งบูดอยู่ในที่หม้อที่เร็วเหมือน
มันแหละ
ปั้นเปื้อที่นั่งบูดในโยในที่หม้อ
ก็ไปนั่งกินข้าวกันร้านบะหมี่ข้าวต้มโน่
ใช่อ่ะ
พอนั่งเลือกนั่งเคยนั่งบูดก็กี้ป่าเราไปเลี้ยงกันหนูอะ แต่ถึงทีนี้ก็แมวก็ไปกันคือนั่นปล่อยบูดกันว่างั้นเล่าว่าพวกกินก็เลยพอเมารักได้เลยเคยเราทุกกันรู้ใช่ไหม ใช่อ๋อนี่นั่งอื่นไม่รู้แต่นั่งเบิ้ลมันอยู่จังเลยพอว่านั่งเคยเริ่มควันควันกูเริ่มเลี้ยงเลี้ยงแต่ว่าเนี่ย ใช่แม่มันชวนแรงไม่ได้หรอกไง นี่คือนี่ก็เหมือนเลยแต่จะบอกเนี่ยมันควันควันกูปลุกกูประตาดมันไปเสียแล้ว
ถึงมันเป็นปลื้อว่ะ
กาพอดีวันนั้นปั๊บแมวนั้น พูดว่าเขายิงสักคนหนึ่งเขาพูดแรงโยงอะไรเอามามือ
ถึงแม่ว่าเพื่อ
เราไม่ได้เบลอหรอก เราอายุคนนี้แล้วแต่ว่าสู้แต่ยอดให้กูเจ็บคนให้กูแต่ตีหม้อกูไม่ได้มั่ว
ถึงที่นี่
เจ้าเจ้าเคยเราพุทธปลำเฮ้ยไม่อันนี่แมวตัว เราเสียเองนี่ขาหม้อแต่ได้เอาไปเลย ไม่อันนี่จู
เออ
ถ้าว่าจูไม่ตีหม้อคืนนี้ต่อเจ้าเนี่ยนุ่งกางเกงพลัดนุ่งกระโปรงนะ ตาเอ็นว่าจูนุ่งกางเกงวันนั้นเราดีลูกไอ้เนี่ย
ถึงที่นี่
ไม่ว่างงง
ใช่
ที่จริงแน่นเปรียเปรียแต่ปลำไม่เขาได้แค่นกันนี่
อ๋อนั่น
เออ
ถึงที่นี่ได้ไหม
ได้ยิ่งกุนมันงามอีจ้าวันกว่าเปี้ย
ห้ามจริง
เออ แล้วโยบุญลุมบุญหลุมอยู่อ่ำแมวตุกรถหลวงไปพลุบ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 
พาไปบังกะโลไหนอะรีสอร์ทไหนอะ
เรียกว่าป้าไปใต้ป้านกังเดิน
แล้วใส่พาไปเอากันตายพานล่ะ
เห็นนั่งเคยวางหัวแกปักป้าไปบอนเนอะ
ใช่
ชนที่ไหนก็ได้เพราะไม่กี่ที่ชนกันลิ้นหลอนี่
ถึงที่นี่อะ
ก็ไปตึงหนังกันใต้ป้านยังก้อนมาอยู่ก้น
หนังก้อนเออ
ทีนี้แมวกับหนังไก่ถ้าวันแมวสั้นนกนกมันจับลุง
ใช่
ใครจะรอดมั่วของพนัน ฮันเออแกตะคริดยมตัวติงเนี่ยทำว่ามันปลือ
ตัวตีกไหน
ที่เขาตั้งรูปเหมือนเด็กจริงฮะเออจะจริงปราณ อยู่มันปึ๊บ อ๋อนั่นเออ
ถึงที่นี่
คอยหนังจ้ามทิพนาทีแมวไม่ทำร้อยนุ่งเกี้ยวนี่ล่า
เฮ้พี่จะมีจำตรงไหนก็ทำแต่เวอ
ถึงแม่ว่าเพื่อไม่ว่าแต่เดี๋ยวเราจุบปากนะ ถึงเจ้านู้ว่าเพื่ออย่าจุบแต่พี่บอดีปากน้องมึงไม่ใช่เล็กตัดหนู เออมันนี่เขียววันเดียว ก็ไม่ว่าแต่เดี๋ยวเราเราดูดนมนะ อีนี่ว่าอย่าดูดแต่พี่นมบอดีน้องมึงเป็ดเสริมมาเส้นมาบีแต่ได้แย่จะได้ของจะเนื้อ ไม่ว่าโอ้ยเหยียดแม่มได้นะพี่นะกู ใส่โกรธขึ้นแล้วนะแต่ถึงที่นี่ที่เจ้านู้ว่ากัดฝั่งนี้นะพี่เอาข้างหลังนะพี่ข้างหลังนะเอาตรงนี้นะพี่ แต่ถึงแม่ว่าเพื่อ ไม่ว่าเรายองปลื้อตรงนั้นนะเมื่อเราใกล้จะวันหนักก็จะนานแล้ว โอ้แล้วโอ้นี่ใกล้ตายแล้วก็อยู่ตื่นแล้วแล้วก็แมว เออว่าป้าปลิกจิบตบแล้ว โอ้เปียแต่เล่นก็เอามาจริง เอาแต่ลูกๆแต่งงานก่อนแต่ลูกยังไม่มีคนรักเลยถ้าเธอไม่มีคนรักไม่มีปัญหาเพราะตอนนี้พอจะเตรียมดอก ดอกร้อนดอกพรหมาดอกนี้ไว้แล้ว หมายความว่าไงวะเสด็จพ่อ ไม่ความมาพอใจตื้อเสียงดอกซ้อนดอกนี้อ่ะกูคลอก ดอกซ้อนดอกนี้ไปตกที่มือผู้หญิงคนหนึ่งคนไหน และจะได้เป็น องค์ราชินีหรือเป็นเนื้อคู่ของเธอ พอได้ลงลายลักษณ์อักษรไว้ในดอกพรหมาเลยว่าดอกสอนดอกนี้เป็นของฟ้าชายแสงอรุณแห่งเวียงฟ้าประเทศ ใครได้ดอกสอนดอกนี้ผู้หญิงคนนั้นจะได้แต่งงานกับฟ้าชายแสงอรุณและจะได้เป็นราชินีของนครเวียงฟ้าลงพระนาพิไทยองค์ราชาเทพธรรม วงเล็บว่าจริงคริงโธ่ แต่แกกุกดังกันนะ ใช่เดี๋ยวบอกเขาอยากเจอจริงคริงนี่ดิกุกดังหอกของกูจอบ เจ้าเมืองเปรียบได้เจอจริงคริง หมายความลูกเสี่ยงดอกสอนดอกนี้ไปแล้วใครได้รับดอกสอนดอกนี้ผู้หญิงคนนั้นจะต้องแต่งงานกับลูกอ่าถูกต้อง ด้วยบุพเพสันนิวาสตอนนี้เรื่องงามอย่างดีเลยหาติดตาต้านจึงศักดิ์สิทธิ์บารมีพระในบัวในบัวจึงศักดิ์สิทธิ์ในวัดควนแห บารมีของตะลำ กำลังดังเลยตอนนี้ก็อาจารย์ปลอม ให้ฉันนำหน่วยไว้พรจักนำให้ดอกพรหมาดอกนี้ไปสู้นะกูติดแต่จริง เสียงไปได้ลูกผู้ยิ่งน่าลูกงามๆและคน เริ่มตั้งพิธีลูกพระเจ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ และแสงอรุณหยิบตำมา และเทนังอาทิตย์สะพา และแสงอรุณหยิบตำมาอาทิตย์สะพา
จะงาตะวันปีเสกสอง ต้องกรุงศรี องค์พระแจ้งอธิษฐานในตอนนี้แล้วผู้มีเสียงสมา ออกเพื่อจะหาคู่ครอง ลูกขอพระพรเสด็จพ่อเสด็จแม่ พ่อก็หน่วยไว้พรลูกได้นะกูแต่จริง แม่ก็หน่วยไว้พ่อในลูกได้นะกูที่แต่จริง ลูกขอบพระทัยในพระพรเสด็จพ่อเสด็จแม่ ฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอช่วยชักนำดอกลมมาดอกนี้ ลูกฝากพระพายไปด้วย เรียบร้อยเลยเสด็จพ่อ อ่ารอการกลับมาก็ผู้หญิงเรือดอกลมมา โอเคแน่นั้น ดอกเส้นน้อย พอเลยก็กลางเมฆา ดอกเส้นน้อยเลยฟังก็ไปกลางเมฆา โอระเธอมากราบคมบังคมตะวัน ลูกจะรอเนื้อคู่ปอแน่อยู่วังไพร เพื่อจะได้ปีเสกสอง แต่ได้ครองพระบุรี ลูกจะรอการกลับมาของดอกสอนดอกนั้นเนี่ย
ถ้าเป็นลูกกลับไปปักป้อน
กลับไปปักพรก็ลูกลูกทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่
ที่นวลเข้ามานิดไอ้สันโตด เฮ้เด็กแล้วเด็กมั่มก็เด็กจ๋าก็เด็กเจ้าในที่นวลไอ้กลับแต่ไว้บังคมมาพอมาแม่เมียใคร ว่ามันกับเปรตเอากูที่นวลนั่งเกียร์แล้ว เดี๋ยวมันเจ้าของหลบเลยแม่กู เล่นกูกับเจ้าเมืองพ่อลืม ได้เลยตั้งซื้อไอ้ปันลองนักเพลงไหมปัน เคยก็นี่ไอ้ปันลูกที่กูมือกีตาร์ ดีกีตาร์อย่ามามั่วมันตกคอเลย ไอ้เลยจัดตุกคืนคืนนี้ใจไม่เลยจัดไอ้ปัน แม่งไปใจกิ่งยินไม่เลยจัดนะพอใจกิ่งบนแล้วเลยจัดแต่ตรองวันที่ว่างข้าไอ้พวก เคยไม่ไป เหตุผมเคยหลอนว่ากัดตุ้ยเล่เลยรถเต็มคืนคืน ครูเคก็ไม่ต้องยิ้ม วันนี้เปล่าดออะไรยัง ไอ้ไรก็ครูเคเนี่ยเขา อันดันเหมือนครูเค ซอยจบไปเก็บเพื่อนสั่งตรงเลยเลยรถ ยืนใกล้ดำดำ ครูเคเออจะเจ๊แล้ว นี่ทำไมเมียกับกูจีบจะด้านนะ อ๋อเออพวกนี้เบลอไอ้กิมเหนียวเมียเบลอตาย อัน ไม่ปึ๊ด ไม่บิดเบลอแล้วได้ลูกปนแล้ว กูไม่ไก่เจ้าไม่ได้เกลือน อันนี้นี่จุดนี้ทำการนี่นี่นี่ โอ้ยไอ้เบนคุณไอ้เบนมึงไม่ได้เมียที่ เดี๋ยวไปต้องหลบนั่งกับกูนะ อันนี้ได้แม่มตู้ก็ไอ้เบนเดินมารถเป็ดวันนะกูบอก ใช่แม่มตาลูกมาเพิ่งเกิดนั่นก็มัน แม่มได้เดินยกก้ามันยักษ์นะกูบอกไปเนี่ย ไอ้เบนนี่น้องอีบอนไงเออนั่งบอนเนี่ยนั่งวิศวกรรมมาเรื่อง วิศวกรเออโยมวิศวกรรมมัน แล้วก็จับตับเกี่ยวแม่มาลีลาโอ้ยรอยเป็ดละกัน ฮันเออจับหลังที่ตับใจดังมันเดี๋ยวรำอยู่แล้ว นั่งบอนเออ นี่มาไล่คนนู้นนั่งอุ้มรบละไม้ นั่งอุ้มเออพอได้เมียล้อมไปอุ้มกันนี่แก็บ ไปนายที่นวลเนี่ยเสียเวลาเวลาไปเป่าประกาศบอกว่านั่งเคยได้เป็นรอจอก็รู้แล้ว ก็พูดแต่แต่ว่านุ ผมวันนี้ไม่ได้เปิดเน็ต <laughs> ที่ผมไปประกาศอย่างไรครับ ไปประกาศว่านายกวรพจน์ล้นลงแล้วจากตำแหน่งนายก สายบนิมเกียปลัดเกาอีเลย เดี๋ยวเล่นแต่เขาเลยรถปิดเลยรถได้ยัง หนังหน้าดำมันเนี่ยกวนนายกพจน์เราครับ แล้วลากเหยียดแม่มเก๋เจ๊จะบุ้งกูกล่าวว่าอย่ามากูกินแต่กินมันเจ๊น้อยก็ ซอยว่าก็เหลือนายกว่าตอนนี้ก็ได้เหลือกันสักทีไม่รู้เล่นเรื่องเหยียดแตะแม่มเลย ใส่ก้าวเวลาแล้วกูอยากผมกว่าป้าไปเจอมวนเทพรังไอ้คิวปิดพบมันเป็น อันนี้จัดเจนแล้วพอเด้อเปล่าเปล่าเออ เออแต่ว่ากูเมื่อเดินเดินอยู่มันนั่งปวดก็เรียวนี่กูกัน ไอ้ตัวเอิญไม่รู้กับเมื่อนพุทธเลยตรงนี้ ปั๊บปั๊บไปตี จะกินได้ นายกเคยแล้ว อันนี้อยากจะรับแจ้งไงเออมึงไงดิอันนี้เป็นแล้วเป็นให้ดีเพื่อนเออ เออกันถ้าว่าเป็นไม่ดีก็กูประตวงแล้วแหละ กูจู้ซี่นิ้วนี่ของกู อันนี้ ตั้งนั่งบูดแล้วนั่งบูดเออ ชาติไหนรู้ว่านั่งบูดไปเล่นกันตีเชิญชมหนังบูดวะ อันนี้ นายรู้เปล่า เมียป้าลบเสียแล้วจะนอนหน้าเรื่องแล้วไปตามไปเลยตะลำนอนตั้งกลุ่มอยู่ตรงนั้นแหละ ไปกันแล้วลำนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเลิกเลยเว้ยอาหารที่กูกินได้พอได้สักนิดแค่ แต่จู้เมื่อพอไปจู้แต่จู้กินได้กูกินไม่ได้หนังปลาเองเปรี้ยวอยู่
ผ้าไม้แล้ว
เล่แต่ก็กูกินได้นะ
ว่าผ้าไม้แล้ว
เมื่อมันไม่มาออกอยู่ที่อะไรว่าดำกูเหยียดแล้ว มันออกไม่เป็นมาแต่กูช่วยมาช่วยมือไอ้หนังไหนตักนี่ แล้วก็เป็นเละ โย่แม่หน้ากลืนนะตึงว่าแม่ตีน แต่เปลดอยู่ปานนั้นกล้องร้อยแล้ว นี่ไม่เปิดเผยไม่ปิดบังเลยเปิดเผยไม่เตะเปิดกันร้อยนี่ อันนี้ คนเราเป็นก็เป็นนี่ไม่ต้องเดี๋ยวเมียบังหน้าเมื่อไรวะ จริงอะไรเออนี่โมโลโกนั่งกูเบื่อมันเป้เดี๋ยวเอาเมียบังหน้ากันนี่ เออพอว่านั่งลึกมึงก็มาร้องเพลงอย่างเว้นเยอะ ร้องเพลงของภาษาภูเก็ตรู้มารู้ไหมเรามาเออ ร้องเพลงอย่างนี้มันต้องตามโดราปิญโยดู โดราปิญโยเออไปรำลงครูสมุยได้รังอยู่เห็นมันเย็ดกันในป่าเปล่า โดราปิญโยเอออย่าผมจัดตาก็ควายว่าขี้ยกเป็นกงกง ใส่หูหลุดเนียนแล้วตัวก็รัง โอ้เดแม่บูเย็ดผม ว่าขี้จังลงเลยไอ้ โดราเลยปิญโยต้องยิ่งอีกเลยกูเนี่ย วันนี้ก็ไปงานเลยวันนี้การ์ตูนก็แต่งตัวยิ่งแหมก็ดีใจกันเกินเกิน แต่ว่าเพื่อนออกมาที่บ้านเพื่อน นี่ไม่รู้กันได้อยู่รู้กันมาเหลาแล้ว พวกนี้แต่เล่นตายแต่ว่าทุกรั้งอัดสัตว์ฉันเอาบุงเอก ปนแต่เอกแล้วเลยมั้งแม่ เออ เออไปที่มันอย่าเสียเวลาไปปั๊บประกาศตุลาไปเดียวกัน เรียกแม่มตดหน้าประตีหนังไงนะ และเพิ่มเติมและเพิ่มเสร็จจะได้แปลเติม นายโยตากำนับ แล้วจากปารามันว่ากันนี่นะแม่นะเรื่องดีกูกับวงอีกแบบนี้หมด ประกาศบอกใจยิ่งนั่งไก่เออตัวจริงแคน หากตาว่านได้ดอกโซน แล้วไอ้อมรกบุรี เดินตามบักอี เหยียดแม่มแปดอยู่วะกู เล่ได้เก้าโมงแล้วนี่ลำเหยียดแม่มแปดยวกป้นกู
ยกแมวนะเว้ย
หน้าว่าแมวตัดแล้วแบบเลือนมันไล่ยกนี่ไต่ห้องไป เอาไหมเอาไหมก็ตัวเจ้าเจ้าเคยกูปลาด ขึ้นหน้าม้ามทับปลกคิม เดินทางบากนะตอนนี้โกตนาเขา นำเรื่องเราจากเวียงวังอ๋อเรื่องประกรุงศรีนี่นะแม่นะเสียงดี ประกาศโฆษณาแม่เออตัวตานี้แล้วตั้งสักทีที่นวลนาย แม่ตอนปากายโฆษณา แล้วตั้งสักทีที่นวลนาย โอปากายโฆษณา